สรุปพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ วินัยและการรักษาวินัย วินัยคือข้อห้ามและข้อปฏิบัติ ลักษณะของวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เฉพาะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเท่านั้นนะครับ วินัยไม่มีอายุความ การถอนคำร้องไม่มีผลระงับการดำเนินการทางวินัยนะครับ ยอมความกันไม่ได้หรือไม่อาจชดใช้ด้วยเงิน วินัยไม่ร้ายแรง ตาย ลาออก หรือเกษียณให้งดการดำเนินการนะครับ ส่วนวินัยร้ายแรง ตาย ลาออก เกษียณ ไม่งดการดำเนินการนะครับ ความผิดชัดแจ้งไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนก็ได้ ส่วนการรับสารภาพไม่เป็นเหตุให้ลดหย่อนนะครับ จะมาอ้างไม่รู้กฎหมายไม่ได้ หลักฐานไม่พอก็ออกจากราชการได้กรณีมีมลทินนะครับ หย่อนสมรรถภาพ บกพร่องต่อหน้าที่ ไม่เหมาะสมต่อหน้าที่ ออกจากราชการไว้ก่อนเป็นกรณีไป ส่วนผู้บังคับบัญชาถ้าละเลย ปกป้องหรือช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชา ก็ผิดวินัยเช่นเดียวกันนะครับ